สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ นะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ทุกๆ ท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่น้ำหวานนะคะ นอนพักผ่อนนะคะ แต่ดูนะคะ น้องน้ำมนต์ก็กวนแม่เช่นเคยค่ะ แม่น้ำหวานก็บอกว่า เอาที่หนูสบายใจเลยลูก ดูทำค่ะแม่ๆ กวนแม่ดีมากเลยนะคะ ดูทำ แม่นอนแบบ จะนอนหน่อยก็ไม่ได้นะคะ ลูกกวน จะพักผ่อนหน่อยก็ไม่ได้นะคะ ลูกกวนนะคะแม่ๆ มันเห็น ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ แม่น้ำหวานก็ทิ้งตัวลงนอนก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอเลยนะคะ ขอนอนสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ แม่น้ำหวานเป็นน้องช้างตั้งแต่ไหนแต่ใด เป็นน้องช้างที่ไม่อายนะคะ ในการนอนนะคะ คือง่วงก็นอนเลยค่ะ แม่น้ำหวาน กระทำชำเราแม่มากเลยนะคะ น้ำมนต์ แม่ก็โอ้ยนิ่งมากเลยค่ะ แม่ๆ ดูทำ พยายามที่จะไปนอนตัวแม่ให้ได้เลยค่ะ นางก็ทำได้สำเร็จนะคะ นอนบนตัวแม่นะคะ แบบนี้ทุกคืนนะคะ แม่ๆ นอนแบบนี้ทุกคืน ประจำเลยนะคะ ไหนจะถีบแม่บ้าง ไหนจะโอ้ยนะคะ นอนแบบสบายใจค่ะ สบายใจมากๆ เลยนะคะ งึดหลายค่ะ แม่ๆ เอ้ย ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ นอนแล้วนะคะ คือน้ำมนต์เนี่ยหาแบบ ไม่รู้ว่าจะนอนตรงไหนนะคะ เพราะว่าดิ้นแรงเหลือเกินนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนที่ตัวเอง